ทางไทยรัฐทีวีนั้นจะมีการถ่ายทอดสดประเพณีการแข่งขันเรือยาวที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ค่ะก็จะมีการเสนอเรื่องราววัฒนธรรมความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวเสาไห้ ซึ่งนับว่าเป็นพื้นที่กำเนิดข้าวพันธุ์เสาไห้ที่เป็นข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดี ได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะ ให้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากกระทรวงพาณิชย์แต่ว่าในวันนี้ความนิยมในการปลูกข้าวพันธุ์นี้กำลังลดน้อยลง แล้วก็มีความกังวลกันนะคะ ว่าอาจจะทำให้สายพันธุ์ข้าวนี้สูญหายไปค่ะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
ต้นข้าวพันธุ์เสาไห้บนที่นาของนายไฉนฟักเขียว วัย หกสิบเก้า ปี ชาวนาในอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี ที่หว่านเมล็ดไปตั้งแต่เมื่อกลางเดือนมิถุนายน ซึ่งวันนี้กำลังอยู่ในช่วงเตรียมที่จะตั้งท้อง ออกรวง เพื่อรอวันเก็บเกี่ยวในอีกสองเดือนข้างหน้า แม้ข้าวพันธุ์นี้จะไม่ต้านทานต่อโรคใบสีส้ม แต่ถือเป็นข้าวที่มีความคงทนต่อสภาพอากาศ
ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงน้ำท่วมใหญ่ ถึงกับล้างถ้วยบนเรือนเลยท่วมอยู่สิบสามวัน ลุงทำนาเจ็ดสิบห้าไร่ พอน้ำยุบ ข้าวเจ๊กเชยเนี่ยมันก็แตกขึ้นมา ก็เกี่ยวได้ถึงเจ็ดร้อยกว่าถัง ลุงก็เลยนึกว่าเออข้าวนี่เขาทนน้ำ
ที่นาของเพื่อนบ้านที่อยู่โดยรอบต่างหันไปปลูกข้าวขาวพันธุ์อื่นๆ ซึ่งเป็นข้าวนาปรังกันหมดแล้ว เนื่องจากให้ผลผลิตที่ดีกว่า และใช้เวลาในการปลูกเพียงแค่สามเดือน แต่สำหรับลุงไฉนยังคงยืนยันว่าจะปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองนี้ต่อไป เพราะความผูกพันที่มีมายาวนาน และเป็นคำมั่นสัญญาที่ได้เคยให้ไว้กับบรรพบุรุษ
ลุงมีความผูกพันมาตั้งแต่ บรรพบุรุษคือยายลุง เขา ตั้งแต่แม่ของยายมาจากประเทศลาวก็ มาอยู่ที่บ้านไก่เสา ก็ทำนาแถวไก่เสาบ้านโดนอะไรก็ใช้ข้าวพันธุ์นี้ ที่แกยายแกเป็นคนขยันแกก็ทำนาปีหนึ่งตั้ง สามเดือนครึ่ง ดำนา แล้วก็เกี่ยวเองดำเอง แกเป็นคนขยันก็ใช้แรงงานเอง ทำก็จนได้ซื้อไร่ซื้อนาให้ลูกให้หลาน จนเป็นคนที่มีฐานะพอสมควรเพราะข้าวพันธุ์นี้ลุงก็ไปดูว่ามันมีข้าวเปลือก แล้วมีก้นจุดลุงก็ถามว่าข้าวอะไร เขาก็บอกนี่แหละข้าวเจ๊กเชยข้าวที่ ทำให้เรามีอยู่มีกินมา ที่ลุงก็ มาคิดว่าเออ ปู่ย่าตายาย ก็บอกไว้ว่า อย่าทิ้งนะให้ทำข้าวพันธุ์นี้เพราะถือว่ามีบุญคุณ ได้มีอยู่มีกินเพราะข้าวพันธุ์นี้
ข้าวเสาไห้เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของอำเภอเสาไห้ แต่ดั้งเดิมเคยเรียกว่าข้าวพันธุ์เจกเชย จากจุดเริ่มที่มีพ่อค้าข้าวชาวจีน ชื่อเจกเชย ล่องเรือค้าข้าวระหว่างจังหวัดต่างๆในภาคกลาง จนได้ไปพบกับข้าวพันธุ์นี้ที่อำเภอสแกกรัง จังหวัดอุทัยธานี และเห็นว่าเป็นข้าวที่มีลักษณะดี กินอร่อย จึงนำเมล็ดไปให้ชาวนาในอำเภอเสาไห้ทดลองปลูก ซึ่งปรากฏว่าสามารถเจริญเติบโตได้ดีกับสภาพที่ดินในอำเภอเสาไห้ จนเป็นที่ชื่นชอบของโรงสีต่างๆ ที่รับซื้อในราคาสูง และเมื่อนำไปสีเป็นข้าวสาร ก็มีผู้นิยมบริโภคกันมาก ด้วยข้อดีของข้าวที่มีเปลือกบาง จมูกเล็ก เมล็ดยาว หุงขึ้นหม้อ ไม่บูดง่าย ชาวบ้านจึงนิยมนำไปหุงขายเป็นข้าวราดแกง อีกทั้งยังนำไปแปรรูปเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน ทำขนมต่างๆได้อร่อย ตลาดข้าวเสาไห้จึงขยายตัวอย่างกว้างขวาง แต่เนื่องจากมีจุดอ่อนที่เป็นข้าวไวแสง ปลูกได้เพียงแค่ปีละครั้ง และมีรวงยาวกว่าต้นรวงจะแก่ ปลายรวงก็แห้งกรอบแล้ว ทำให้ชาวนาต้องรีบเก็บเกี่ยว เมื่อนำไปขายก็จะถูกตัดราคาลง เพราะยังมีค่าความชื้น ทำให้ความนิยมในการปลูกค่อยๆลดน้อยลง ข้อมูลจากเกษตรอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีระบุว่า ปัจจุบันในพื้นที่อำเภอเสาไห้มีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวเสาไห้ สิบห้า ราย มีเนื้อที่นาข้าวที่ปลูกข้าวพันธุ์เสาไห้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ไร่ ทำให้หน่วยงานต่างๆ เริ่มเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง เพื่อให้ข้าวเสาไห้ได้กลับมารับความนิยมจากเกษตรกรและผู้บริโภคอีกครั้ง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ทาง กระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้ขึ้นบัญชีไว้เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งก็เป็นสินค้าที่เฉพาะพื้นที่ซึ่งหายากแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าพอจดทะเบียนตั้งแต่ปี ห้าสอง เนี่ยมันยัง พูดถ้าพูดตรงๆมันก็คือยังไม่ได้ขับเคลื่อนไปถึงไหนนะครับ เราคงจะปรับวิกฤตจากการที่คนไม่ค่อยปลูกเนี่ยหันมาปลูกโดยเน้นไปที่ตลาดระดับ สูง ซึ่งเน้นเชิงคุณภาพ เพื่อเป็นทางที่ระบายสินค้าของเขาได้
ปัจจุบันหน่วยงานราชการเริ่มเข้าไปช่วยสนับสนุนการปลูกข้าวเสาไห้ ทั้งการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ ให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกร และการหาตลาด จำหน่ายในกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการดูแลสุขภาพ เพื่อที่จะให้ข้าวเสาไห้ ข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดี ยังคงอยู่คู่กับอำเภอเสาไห้ โดยไม่เลือนหายไป จนเหลือเพียงแค่ชื่อ หรือความทรงจำ ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน